เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนก หรือที่ทุกคนรู้จักมักคุ้นกันในนาม เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่นอกเหนือจากผลงานเพลง และบทบาทของการเป็นเจ้าค่ายเพลงแล้วเจ้าตัวยังทุ่มเทให้กับการเป็นแม่ของลูกสาวอย่าง น้องยูจินและนอกจากจะเต็มที่ให้กับการทำงานอย่างรอบด้าน แต่บทบาทคุณแม่และคุณภรรยาคนสวยของหนุ่มสามี ยิวฉัตรมงคล เจนนี่ก็ไม่เคยบกพร่อง ซึ่งที่ผ่านมา เจนนี่ก็คอยดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเสมออีกทั้งยังขยันเติมความไวหวานกับสามีอยู่บ่อยๆ จนคนโสดหลายคนอิจฉาตาร้อนสุดๆ และนอกจากจะเต็มที่ให้กับการทำงานอย่างรอบด้าน แต่บทบาทคุณแม่และคุณภรรยาคนสวยของหนุ่มสามี ยิวฉัตรมงคล เจนนี่ก็ไม่เคยบกพร่อง ซึ่งที่ผ่านมา เจนนี่ก็คอยดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเสมออีกทั้งยังขยันเติมความไวหวานกับสามีอยู่บ่อยๆ จนคนโสดหลายคนอิจฉาตาร้อนสุดๆ เมื่อเจนนี่เห็นกายต้อตอบของคนทั้งสอง ก็ได้เข้ามาคอมเน่สวนกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวว่าที่ทำเอาสะดุ้งทั้งไทม์ไลน์ว่าสากเบือในครัวค่ะ ด้านแฟนคลับต่างก็ถูกใจหลายๆ ได้เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ของเจนนี่รัชนกอย่างกระหน่ำแต่จากนั้นก็ได้ออกมาเฉลยว่าชาวเน็ตคนนี้นั้นเป็นเพื่อนคนสนิทของสาว เจนนี่รัชนก ซึ่งการนอนตอบโต้ตอบกันในครั้งนี้ก็ถือเป็นการหยอกล้อกันตามประสาเพื่อนๆนั่นเอง แต่ถูกใจแฟนคลับอยู่ไม่น้อยทีเดียว